โอ้ไดโนเสาร์เต็มเลยค่ะไปลูกไป โอ้
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Miko Says ค่ะ วันนี้แม่มิโกะจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ Amazing Dinosaur ที่เขาค้อกันค่ะ บอกเลยค่ะว่าต้องถูกใจเด็กๆแน่นอนค่ะสำหรับใครที่มีเด็กๆมีลูกๆนะคะ อยากไปเที่ยวที่มีสถานที่ที่แบบว่าน่าตื่นเต้นอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการผจญภัยเกี่ยวกับไดโนเสาร์นะคะ แล้วก็มี อะไรหลากหลายให้เราได้ดูมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำด้วยนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้ใหญ่มากแต่บอกเลยว่าเราใช้เวลาที่นี่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ค่าเข้านะคะก็ผู้ใหญ่แค่ 120 บาทต่อคนนะคะ เด็กที่มีส่วนสูงตามเกณฑ์นะคะ ขึ้นไปก็จะเสียแค่คนละ 60 ค่ะสำหรับผู้สูงอายุนะคะที่เกิน 65 นะคะ ก็เข้าฟรีนะคะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คุ้มค่าสำหรับครอบครัวเลยนะคะ ได้ทุกวัยจริงๆนะ เพราะว่ามีอะไรหลากหลายให้เราได้ดูนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีโซนให้อาหารสัตว์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกวางหรือว่าปลาคาร์ฟนะคะ ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็สถานที่นี้นะคะ บอกเลยว่าเหมาะสำหรับใครที่มาเที่ยวเขาค้อนะคะ หรือมาเที่ยวเพชรบูรณ์นะคะ แวะมาได้เลยที่นี่ค่ะ เพราะว่ามีอะไรหลากหลายให้เราได้ดูนะคะ โดยเฉพาะครอบครัวที่มีเด็กเล็กนะคะ มีเด็กเนี่ยที่อยากจะเรียนรู้ด้วยนะคะ หรือว่ามาถ่ายรูปนะคะ มีหลากหลายที่ให้เราได้แบบ ชมเลยค่ะ มีหลากหลายสิ่งให้เราได้ชมนะคะ บวกกับธีมของเขาเนี่ยจะอารมณ์มีเป็นแบบธีมอียิปต์มีเขาวงกตด้วยค่ะ แล้วก็แบบมีอะไรให้เราน่าดูตื่นเต้นไปหมดเลยค่ะ จะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ แต่ว่าของเรานะคะจะใช้เวลาที่โซนสัตว์น้ำเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเด็กชอบปลาฉลามค่ะ ข้างในก็จะมีของกินให้เราได้ซื้อด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำกาแฟขนมปังไอติมนะคะ มีครบมีพร้อมนะคะ บอกเลยค่ะว่าพ่อกับแม่นี่ชอบมากๆ ตากับยายก็ชอบ บอกเลยค่ะว่าที่นี่นะคะ ถูกใจทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าคุ้มค่ามากๆเลยสำหรับการที่เราจ่ายเงินไปเท่านี้นะคะ แล้วเราก็ได้เห็นหลากหลาย แล้วเด็กๆก็ชอบมากเลยค่ะ ถ้าสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะ บอกเลยว่าต้องมาที่นี่ค่ะ มีที่ให้ถ่ายรูปเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะแบบเป็นธีมอียิปต์นะคะ แล้วก็มี ไดโนเสาร์ใช่ไหมคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะมีเป็นเขาวงกตนะคะ ให้เราได้เล่นเกมเนี่ย
This way.
Dinosaur.
Waar is papa nou, jongens?
โอ้ baby dinosaur. แล้วก็เป็นโซนญี่ปุ่นค่ะทุกคนจะบอกเลยว่าโอ๊ยแบบน่าถ่ายรูปเต็มไปหมดเลยค่ะ
โอ้ไดโนเสาร์เต็มเลยครับไปลูกไป
เหมือนกับว่าเรามาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะบอกเลยว่าโอ้สวยมากๆเลยค่ะ
We have but where's Papa?
ไรแอนกาแฟ ยัง
ดูกวางมีกวางด้วย
โซนให้อาหารปลานี่เราก็อยู่นานหน่อยค่ะเพราะว่าเด็กชอบมากเลยนะคะแล้วก็เจอน้องๆนะคะพี่ๆกลุ่มใจดีนะคะซื้ออาหารปลาให้ไม่เร็วป้อนด้วยค่ะก็ตอนแรกนะหยิบใส่เข้าปากเลยค่ะนึกว่าเป็นขวดนมของเขาโอ้โฮชอบสีชมพูด้วยเนาะแต่แบบว่าเรารีบกรี๊ดแล้ว no เอาออกมาออกมาเอาให้ปลาลูกคือแบบว่าเด็กน้อยค่ะบางครั้งเขาแบบเฮ้ยนึกว่าเป็นของเขาหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะน้องปลาก็สีสันสวยงามมากเลยค่ะถูกใจเด็กๆมากเลยค่ะ ขนาดช่วงสุดท้ายนะคะก็มีอะไรให้เราได้ดูนะคะเป็นเหมือนแบบว่าอุโมงค์นะคะที่เป็นสีสันเรืองแสงนะคะก็สวยงามมากๆเลยค่ะก็ตื่นตาตื่นใจกันก่อนกลับบ้านนะคะบอกเลยว่าสถานที่นี้คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
I see it.
Oh, what is this? Is that a planet?
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็พาทุกคนมาเที่ยวเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมแล้วก็ติดตามกันนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนมีความสุขทุกวันค่ะสวัสดีค่ะ